สวัสดีครับ เกษตรสวนพริกกับไม้แล้วครับมื้อนี้ครับผม สิพาพี่น้องมาหัดทำ เอ่อ มะม่วงแฟนซีครับผม ผมก็ ลองหัดทำดูนะครับ มือใหม่ จากมะม่วงต้นเก่า ผมก็มาตัดกิ่งออกครับผม ผมก็จะหากิ่งใหม่มาเสียบใส่นะครับ ตอละสอง ตอละสามก็มีครับ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศมันแรงนะครับ เสียบกิ่งรู้สึกว่าจะติดยากครับผม อากาศมันร้อน ผมก็เลยเอาสแลนมากางให้มันเนาะ อากาศมันร้อนหลายครับ ก็จะมีบาง ยอดก็จะ แห้งด้วยครับ อากาศมันร้อนหลายบางยอดก็จะแห้ง เดี๋ยวฝนมายังจะมาซ่อมใหม่ครับผม ก็สิมีเริ่มติดแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเขียวๆแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมทำไปอยู่ประมาณสามสี่ต้น นี่ครับ ต้นนี้ติดดีครับผม เพราะว่ามันจะมีนี่ครับ กอไผ่บังลมให้มันนะครับ เนี่ยกำลังเริ่มแตกยอดครับผม อันนี้ผมทำอะไรประมาณเดือนกว่าครับผม กำลังเริ่มแตกยอดแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ติด ตรงข้ามกันก็ จะติดเหมือนกันแล้วครับ แต่ยังไม่ออกยอด อันนี้ก็จะติด อันนี้ก็ออกยอดแล้ว อันนี้ก็เริ่มออกยอดครับผม ตัวนี้น่าจะตาย อันนี้ก็เริ่มมียอดแล้วครับ น้ำดอกไม้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นครับ ก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับผม อากาศร้อนๆก็ยังพอมีติดอยู่ เปอร์เซ็นต์ติดก็จะห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับเห็ดไว้ นี่ครับ อันนี้ก็ติด อีกยอดหนึ่งครับผม อันนี้ก็กำลังเริ่ม แตกตาครับนี่ครับ เริ่มแตกตายอด อันนี้ก็กำลังเริ่มแตกเหมือนกันครับผม ต้นนี้จะมีอยู่ สามกิ่งนะครับ มือใหม่หัดทำครับผม เดี๋ยวรอฝนมาก็ดูว่ายอดมันจะออกเดินดีสำไหน เดี๋ยวจะมา ลงคลิปให้ดูอีกนะครับเนาะ ขอบคุณครับทุกท่านที่มาติดตาม มาเข้ามาแวะชมช่องเกษตรสวนพริกด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ